จะให้ดูพวกเด็กๆนะคะ ฮัลโหล ออริ ออริ say hi ออริ say hi <laughs> อันนี้ให้ดูออรินะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูน้องน้อยอีกฝั่งหนึ่ง สวัสดีค่ะ ไหนๆโอ้ยเอาการ์ตูนออกก่อนค่ะ การ์ตูนออกนะคะ สวัสดีค่ะ เรากำลังจะไปเที่ยวกันค่ะ ฮัลโหล กินอะไรวะ มีใครอื้อหรือเปล่าสองคนเนี้ยฮะ อันนี้นะคะก็จะเป็นของส่วนหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็อยู่หลังรถด้วยค่ะ ของของแม่อันแล้วก็ อ่ะก็ของทุกคนน่ะแหละเออ <laughs> ก็มีการ์ตูนให้ออลิดูด้วย เขาแก้เบื่อเขานะคะ แม่อันเพิ่งจะมาให้ลูกดูการ์ตูนตอนช่วงเขา จะสองขวบแล้วนะคะ แม่อันเพิ่งมาให้ลูกดูการ์ตูนในรถค่ะ โอเค โอ้ย แดด แดด ชอบแดดมาก แต่แอบปิดไว้เพราะว่าจะทำวิดีโอนะคะ แดด แดดมาแล้ว แดดมาแล้วค่ะที่ไอซ์แลนด์ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่อันสวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์นะคะ วันนี้นะคะ แม่อันกับครอบครัวนะคะกำลังจะไปที่บ้านพักซัมเมอร์เนาะค่ะ เดี๋ยวระหว่างทางบ้าน อ่า เดี๋ยวระหว่างทางไปบ้านพักซัมเมอร์นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรอบๆนะคะ ให้ดู อากาศดีมากๆเลยนะคะ มีแดดแต่ก็ยังคงความหนาวอยู่นะคะ ของประเทศไอซ์แลนด์เนาะค่ะ
Ég var mest í Bústest. Þeir eru líka geggjaðir sko. Þeir gáfu mér líka starter og ég byrjaði að gera súrdeigsbrauð og eitthvað. Það var mega næs.
เกือบถึงแล้วแหละ ตอนนี้แม่อันอยู่ที่ Glacier นะคะ Glacier นะคะ แม่อันอยู่ที่น้ำพุร้อนนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในไอซ์แลนด์เนาะค่ะ แต่ยังไม่แวะลงไปนะคะ เดี๋ยวเราไปที่บ้านพักซัมเมอร์กันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ ตรงนั้นนะคะจะเป็นเดินเข้าไปตรงนู้นเนาะก็จะเป็นเห็นน้ำพุร้อนนะคะ เป็นน้ำพุร้อน เป็นน้ำพุที่ใหญ่ที่สุดในไอซ์แลนด์ค่ะ ในไอซ์แลนด์เนี่ย ในไอซ์แลนด์นะคะ จะมีน้ำพุร้อนหลายที่มากๆเลยค่ะ แต่ว่าตรงนี้ค่ะจะใหญ่ที่สุดแล้วก็พุ่งสูงที่สุดเลยค่ะ <laughs> อ่าเรามาถึงทางเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอรถคันนี้ออกก่อนหรือว่าเขาจะเข้าหรือเขาจะออกเราก็ไม่แน่ใจนะคะ แล้วเดี๋ยวอันนี้แม่อันมีกุญแจนะคะ มีกุญแจแบบระบบแบบอัตโนมัตินะคะ เป็นรีโมทนะคะ เดี๋ยวพอเราเราไปถึงข้างหน้าเดี๋ยวเราจะกดให้ไอแผ่นไอ้กั้นๆนั่นนะคะออกนะคะอ๋อ she thought it was just no
No, this is electric. They are going the wrong way.
ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่รู้นะคะว่า อันเนี้ยมันต้องใช้รีโมทนะคะ ต้องใช้รีโมทกดด้วยค่ะ
She has no idea. Okay. Okay.
อ๋อโอเค โอเค เดี๋ยวเราจะใช้รีโมทกดนะคะ
Okay.
เขามีรีโมทให้เรานะคะ You have to go เอ้ย be careful.
Okay.
อ๋อโอเค โอเค
Okay.
Let's go.
F S S. Maybe this one here. Yeah, yeah. What does that mean? I think this is this one here.
โอเค ถึงบ้านพักซัมเมอร์กันแล้วนะคะ หมายเลขเท่าไหร่เอ่ย <laughs> หมายเลขอะไรก็ไม่รู้นะหนึ่งหนึ่งสองบอก มันก็จะเป็น F S S นะคะ หมายเลขบ้านของเขาเป็นรหัสอะไรของเขาไม่รู้อู้จะให้ดูหิมะ หนามาก อุ๊บ <laughs> หิมะเธอ หิมะครึ่งเข่าเลยอ่ะเฮ้ย
I have to shower.
อุ๊บโอ้
Take care.
โห
See,
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันค่ะ อุ้ย อุ้ย <laughs> หิมะหนาโปกเลยอ่ะ อุ้ยโอ้ยกว่าจะเปิด กว่าจะเปิดมาดูได้นะคะ
Okay.
อุ้ย หนาว
Whoa.
เด็กๆก็ร้องอยู่ในรถกันหน่อย มันเปิดไม่ได้อ่ะ น้ำแข็งมันไอ้นี่ น้ำแข็งมันเอ่อ หูหนาว โอ เค
Heavy, you take the snow off. Take the shoes off. You stay here. You go, go in here. I bring the kids to you.
ยาวยาว
Then I bring the stuff in.
ยาวยาวยาว summer กันแล้วนะคะ ถึงบ้าน summer กันแล้วค่ะ เดี๋ยว แม่อันก็จะพาเดินดูนะคะ บ้าน summer ว่าเขามีอะไรให้เราบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของนะคะที่แม่อันเตรียมมาเนาะอันก็จะเป็นพวกอาหารนะคะ แล้วก็กระเป๋าเสื้อผ้าค่ะ คุณพ่อไปขนของลงรถนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่อันก็อยู่กับเด็กๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะจัดของค่ะ ฮัลโหล ออรี ออรีเล่นอะไรลูก ออรี ออรีเล่นอะไรครับ โอ้มีลูกบอลเล่นด้วย ว้าวเสียหายยัง ไอ <laughs> ของที่ใส่ตู้เย็นเนาะที่ซื้อมาแล้วก็ที่เตรียมมาจากบ้านนะคะ ใส่ตู้เย็นเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมู อันนี้แม่อันจะมาไว้ย่างบาร์บีคิวนะคะ ลืมซื้อพริก พริกหยวก เดี๋ยวเอาของที่ใส่ตู้เย็น อ๋อนี่ช่วยมาม่าหน่อยสิ ช่วยแม่หน่อยครับ
It's gonna go crazy on the.
เดี๋ยว ตะถึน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 ตะ ตะถึนถึนเฮ้ยเอ้ยเพิ่งเห็นแสงแดดแล้วตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นแสงแดดเลยค่ะ ข่าวชั่วเนี่ยมามามาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ก่อนค่ะ อืมหอมละมุนละไม หอม เอาอะไรคะน้องอมไม่ได้ค่ะนี่เป็นกระดาษค่ะ อมไม่ได้นะคะ อุ๊อุ๊ อุ๊
Yeah.
Sjáðu, komdu. Komdu hérna. Já, svona.
เอ๊ะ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  Her finger can be in there.
Já. Halló, sæta. Ég er so afraid she cannot fall down now.
Don't worry, I'm, I'm here. I'm looking for her. มาอาหารค่ำของเราของแม่อันนะคะ ก็จะเป็นบาร์บีคิวนะคะ อาหารค่ำของคุณพ่อก็จะเป็นหมูรมควันนะคะย่างเนาะ บาร์บีคิวแม่อันก็จะใส่เป็นซอสพริก ซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็รสดีค่ะสามอย่างค่ะ ไม่ได้มีน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวอันนี้แม่อันก็จะเอาใส่ถุงไว้สำหรับพรุ่งนี้นะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ เราเอาผ้าปูมาเอง เอาปลอกผ้าห่มมาเอง เอาปลอกหมอนมาเองนะคะ
Ha. Þú var að, þú var að slökkva á ofninum, þú mátt ekki hafa ofninn svona gegn.
ทางนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าห่มของน้อง แล้วก็ผ้าขนหนูของแม่อันค่ะ คุณพ่อมาปูที่นอนให้ คุณพ่อมาปูที่นอนมาใส่ปลอกผ้าห่มนะคะ แล้วก็มาจัดห้อง <laughs> หันมาหามาม่าแล้วค่ะ คนสวย อายุเท่าไหร่แล้วคะ อายุห้าเดือนแล้วค่ะ อาจุ๊มมาจ้าออกมาแล้วนะคะ เราออกมาจากบ้านพักซัมเมอร์กันแล้วเนาะ กินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่อันจะพาไปดูน้ำพุค่ะ น้ำพุที่ใหญ่ที่สุดในไอซ์แลนด์นะคะ มันจะพุ่งสูงมากๆเลยค่ะ ประมาณ อ่า หนึ่งจุดสี่ เมตร หรือเปล่า หรือประมาณ สี่ เมตรนะคะ พุ่งประมาณ สี่ เมตรนะคะ เดี๋ยวแม่อันจะพาไปดูนะคะ ตรงนี้จะค่ะ ตรงนี้จะ popular สุดๆเลยนะคะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไอซ์แลนด์ก็ ตรงนี้ก็จะอยู่ในรายชื่อนะคะ ที่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวไอซ์แลนด์จะต้องมานะคะ
That is beautiful. It's beautiful. Maybe this is the way. Yeah, oh yeah, there we are.
Allt fyrir Super Bowl partíið í Hagkaup. Kvöld, frostið tvö til tuttugu stig mildast með suðurströndinni. Það á svo að bæta í suðaustanáttina á morgun, fer allt upp í fimmtán til tuttugu og þrjá metra á sekúndu seinnipartinn með snjókomu eða éljum og slyddu á köflum sunnanlands og víða verður skafrenningur á
What is this? Ooh, cannot go this.
What are you gonna do, sir?
morgun seinnipartinn.
Gonna stay there?
Hægari vindur og þurrt fyrir norðan.
Ooh, we cannot go.
Það bætir heldur í vind annað kvöld,
Feet, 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 feet.
hlýnar í veðri, segir Veðurstofan í stuttu máli, og svo snýst þetta um gular viðvaranir sem taka gildi
Hvað er þetta hérna?
เออ ก็รถคนมันติดเนาะ
eftir hádegi á morgun vegna þessa suðaustan hvassviðris, og þetta á við vegna höfuðborgarsvæðisins, suður.
Yeah, wear the mask. It's gonna be warmer.
Yeah. โอ้หนาวมาก Bobby see โดนอ่า อุ้ย
Six miles, please. Take a video when you go down there in the snow.
เดี๋ยว Yeah yeah โอ้ยเฮ้ย you want me too cold.
I'm good. This? No problem.
Are you in the queue for food? เอ่อ no waiting here. ไปจ้า เดี๋ยวเราแต่งตัวกันแล้ว เดี๋ยวไปดูน้ำพุกันค่ะ น้ำพุ อุ้ยไม่ใช่ เออใช่น้ำพุ จึงนะจึงจึงนะ จึงนะจึงจึงปุ เราอยู่กันที่น้ำ <laughs> เราอยู่กันที่น้ำพุนะคะ อยู่กันที่น้ำพุค่ะ น้ำพุที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็พุ่งสูงมากๆเลยค่ะ แม่อันหิ้วน้องมาด้วย เอ้ยเห็นไหมคะ น้องอยู่ข้างหลัง ฮัลโหล ฮัลโหลไซตา ไฮ ไม่มองเลย <laughs> อ๋อเรีย ยังหนาวเลย โอ้ยลม ลมลม ให้ใส่ เขาให้ใส่ที่กันลื่นนะคะ แล้วก็ ไม่ให้บินนะคะ บินไม่ได้ หนาวไหมคะ โอ้ ต้องหาหมวกที่เขาปิดจมูก ต้องใส่หมวกที่ปิดจมูกนะคะ โหใส่หนาวแล้วแหละน่ะถึงจะต้องรีบไปรีบกลับ You put it for her?
Can I put on her?
เดี๋ยวเดี๋ยว
Ó, Oppa sí. Æ, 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 æ. Allt í lagi, litla mín. Allir sjá hvað maður.
Warm pussy. Svona, I put on her now.
เดี๋ยวเดี๋ยว Have her eyes.
Now she can see, but this is to keep her warm. I just, it's okay. It's gonna be warmer. Much, much warmer. Svona, já.
Where are you?
It's okay.
Hi. Ari. Hi. หนาวแล้วลูกหนาวไหมป้าไป zip it up. Zip it up.
Can you step up? Já, svona, svona, já.
Yo, you can zip it.
Okay.
Here, what about here?
No, it isn't. This is too short.
Yo, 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 it help him a lot there. It's so cool.
Ekki sjá, ekki nei. Passaðu þig og einn, tveir og svona, já. Ok.
Yo, yo.
Ok. Kalt, maður labbaði, komdu.
Cut.
Hello.
Ooh.
Vá, maður.
Yeah, that's what I mean. Yeah, I think so.
Okay.
Don't.
Okay. Do the rest of the.
Uh,
You can walk out if you like.
the back. ห้องน้ำ Hello. Hi. Hi. Hello. Hello. ข้างบนนั้นก็จะเป็นห้องนอนด้วยนะคะ สามารถเดินขึ้นไปได้มีบันไดอยู่ ชู
Okay, everything's okay here. Everything's locked. Yeah. Ég sem minn, nú erum við að fara.
Jæja. They close again.
So what we have to do, we have to go through a road. We're gonna talk to them here.
Ooh. Mm.